จิตรกรรมฝาผนังที่พระพุทธรัตนสถานในพระบรมมหาราชวังตอนนี้ คือภาพการจรดพระนังคัลแรกนาขวัญต่อเนื่องจากพระราชพิธีพืชมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชวินิจฉัยให้ช่างเขียนภาพวาดขึ้นไว้ ทั้งนี้เพราะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูการพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญขึ้นใหม่ให้ครบถ้วนตามโบราณราชประเพณีตั้งแต่พุทธศักราช 2503 เป็นต้นมา ด้วยทรงเห็นความสำคัญว่าพระราชพิธีนี้ยังคงเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ประกอบอาชีพทำนาทำไร่ซึ่งเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ หากไม่มีพระราชกิจอื่นใดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในการพระราชพิธีนี้ด้วยพระองค์เองเสมอมา กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย